มาเบิ่งงัวเชียงเขาล้นนะครับนะ
รถธรรมชาติครับผม
นี่ ล้นธรรมชาตินะครับเนาะ
ลูกสาว KF31
ลูกสาว KF31 ใบ
ทองอเมริกัน779
ครับผม ใบหลอดมีเนาะครับเนาะ
ใบหลอดมีครับผม
ครับผมใบหลอดมีนายห้อยเพิ่นยืนยันนะครับเนาะ
ประกันท้องครับผมท้องแล้ว7
นี่นะครับเพิ่นยืนยัน
เดือน
ให้มีใบมีหลอดให้ครับ
ใบหลอดครบ
ราคาหลายปานใดครับ
เปิดไป 80,000 ครับผม
อยากได้ 80,000 นะครับเนาะ
ครับผม
หัวหน้าหนาด้วยครับเนาะ
เมืองดังเมืองดากเมืองกกหาง
พูดนะครับเบิ่งเอาเลยครับผม
งอกจับดี
อ๋อ
กกหางฝ่ามือหนึ่ง
ฝ่ามือนี่เหลือพุ่นนะครับผม เป้ดอกฝ่ามือเนาะครับเนาะ
ครับผม
ฝ่ามือบ่มีแล้วครับ
ง้อพุ่มง้อพุ่ม
ต้องสองฝ่ามือเนาะครับเนาะจังสิมิดเงาหางเพิ่น
ง้อพุ่ม
เป็นงัวหน้าหนาย่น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  ลูก พ่อพันธุ์เพิ่นตัวใดครับตัวนี้ไหม
พอเพิ่น KF31
KF31 นะครับเนาะ
ผสม อเมริกัน779ไว้
ผสมอเมริกัน 77ครับบ่ไปอย่างครับFC
นี่ใบสองใบสองครับ
ของผมซื้อมันอยู่ ใบหลอดเพิ่นมีให้นะครับเด้อ
ใบหลอดมีให้ครับผมประกันท้อง
หัวเจ้าเย้ายืนยัน ไม่ห้อยเพิ่นมีใบมีหลอดให้ครับผม ประกันทองความนะครับเนาะแม่นี่
ครับผมประกันท้องครับผม
ครับผมเอา
โล้นธรรมชาติว่าเราเลย
มา ครับผมเอามาแม่นี่ดูครับบ้านนี่ เพิ่นมีมาคอกนี้มีอยู่3ตัวนะครับเด้อ อยากใจลูกปีละตัวครับเนี่ย
ผมมีหยังหรอกครับ
อยากได้ของดีๆก็
ถามครับมึงเบิดแล้ว
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ของดีราคาถูกบ่มีครับผม
อยากได้11อยากได้ 11
ของดีราคาถูกก็มีแนวเดียวเนาะครับเนาะ อีหยังเหมือนสิว่า ของดีราคาถูกอีหลีก็มีคือเกียร์เนาะครับเนาะ เกียร์นี่ถูกเป็นถูกแล้วครับเข้มเป็นเข้มแหละครับ
ต่ออะไรอยู่ดิห้องชื่อเขาอยากได้
เนี่ยครับแม่เพิ่นก็สมไว้นะครับเด้อ มาน้ำกันเนาะครับเนาะงูคอกเดียวกัน3ตัวนี่
เนี่ยครับ ชุดแก่กับน้อง
ครับผมเนี่ยครับ หนาคือกัน ถึง3ตัวนี่แยกได้เนาะครับเนาะ
แยกได้ครับยกได้ครับผม
แยกได้ยกได้นะครับเด้อ
แม่นี่ท้องไอ้ KF68
KF68 นะครับเนาะเพิ่นทับไว้
ลูกสาวอเมริกัน 779
สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆ หนาๆย่นๆย่นๆบ่ผิดหวังครับนี่ แม่ลูกคมนี่ คม3ตัวเนาะครับเนาะ อ๋อแม่ลูกคมนี่หลายเป็นไงครับเนี่ยคมนี่
เปิดไว้115,000
115,000
ครับผม
คุ้มเป็นคุ้มครับเนี่ย
ซื้อ3 ได้5
บ่ผิดหวังนะครับเนาะซื้อ3ได้5ได้6ได้7พุ่นนะครับ ได้6ได้7แนวใดมันถือว่าได้กินน่องมันนะครับเด้อ
เท่านั้น
เอาเบอร์มาบาทน้อยๆ
096
096
839
839
6276
6216บ่ผิดหวังครับหันมักความหนาความย่นความย่อน งัวแม่ลูกคมนี่ โอ้ นี่นะครับเนาะ เนื้อกินและใส่ครับ หนาดีย่นดีย่อนดี เงาหางเงี้ยเป็นเงี้ยครับ
เหลืองมันบ่ ไก่ตะเกียม ไก่เหลืองตะเกียม